คือผมเป็นเกษตรกรตัวจริงเนี่ยทำเองขุดดินเองทำคือทำทุกๆ process
ครับ
คือไม่ใช่เป็นเกษตรกรเชิงวิชาการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
มันก็เลยได้เห็นการเปลี่ยนแปลงก็เลยเอามาผลสุดท้ายเนี่ยก็สังเคราะห์ออกมาได้ว่าส่วนผสมของผมมันมีอยู่3อย่างเองคุณแมนคือ
อืม
ดินอะไรก็ได้ดินที่เขาใช้ถมบ้านจัดสรรอะไรตรงเนี้ยขอให้เป็นดินอย่างเดียว2ก็คือตอนแรกเนี่ยผมใช้ขุยมะพร้าวตอนหลังนี่ไม่รู้ว่ามีอะไรใกล้ๆผมใช้ได้หมดแต่ก่อนนี้เป็นสูตรเลยนะดินขุยมะพร้าวปุ๋ยคอกพอมาที่นี่ไอ้นี่ไม่มีก็เอาไอ้นู่นไอ้นี่จนกลายเป็นไม่มีสูตร <laughs> อะไรก็ได้เรื่อยเฉยโอเคส่วนผสมก็จะมีอยู่3อย่างดิน1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วนเมื่อตอนแรกๆเลยเนี่ยผมใช้ปุ๋ยคอก1ส่วนก็คือ1
ครับ ครับ
1 1แต่ตอนหลังมามันมีเวอร์ชัน2ก็คือใช้ปุ๋ยคอกแค่ 0.5 แต่ก่อนนี้ผมเองก็ทำก็คลุกทุกคนก็คลุกเหมือนกันหมดเลยเอา3ส่วนเนี่ยผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็รดน้ำให้พอชุ่มเสร็จแล้วก็อันนั้นจะกองเข้าไว้หรือเอาไปปลูกเลย
ครับ
ก็แล้วแต่อันนี้คือการปรุงดินที่ผ่านมาบังเอิญช่วงนั้นเนี่ยปี
ครับ
40 กว่าๆเนี่ยมันมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนเรื่องของไอ้ปุ๋ยน้ำชาเนี่ยเขาจะเอามูลสัตว์ห่อเนี่ยนะฮะแล้วไปแช่ไว้ในถังน้ำสมมุติว่ามูลสัตว์สัก2กิโลแช่น้ำถัง100ลิตรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาออกซิเจนตีเข้าไปเสร็จแล้วก็เอาน้ำเนี่ยนะมาฉีดพ่นซึ่งพืชมันก็งอกงามบอกที่เขาสอนเรามาเนี่ยไอ้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยปุ๋ยคอกเนี่ยนะกว่าพืชมันกินได้มันใช้เวลาเป็นเดือนผมเองก็มีความเชื่ออย่างนั้นแต่พอมันมีงานวิจัยตัวนี้ขึ้นมาบอกอ้าวแค่ชั่วข้ามคืนแค่นั้นเองเอามาใช้ได้แล้วแสดงว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่แล้ว
ครับ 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 ครับ
คราวนี้พอมาถึงผมก็เลยแทนที่จะคลุกทำเป็น layer ปุ๋ยมะพร้าว5ครึ่งหนึ่งเนี่ยกองที่พื้นเอาดินเทลงไปให้หมดเลยเททับลงไปนะก็เอาปุ๋ยคอกทับดินลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็รดน้ำไอ้ตรงรดน้ำนี่แหละครับเป็นตัวเปลี่ยนแปลงโลกจุดประสงค์ของผมก็คือให้น้ำมันไปชะเอาธาตุอาหารที่อยู่ในปุ๋ยคอกสังเกตไหมน้ำถ้าหากว่าเราเอาปุ๋ยคอกมาแช่น้ำเนี่ยน้ำจะออกมาเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยใช่ไหมฮะตัวนั้นคือธาตุอาหารทีนี้จุดประสงค์ผมก็คือเอาน้ำชะลงไปเพื่อให้ดึงเอาธาตุอาหารที่ได้รูดเอาธาตุอาหารออกมาแล้วดินอยู่ข้างล่างมันก็จะซับเข้าไปหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
ข้อแม้นิดนึงก็คือดินต้องควรจะเป็นดินแห้งดินที่มันแห้งอยู่เนี่ยพอไอ้น้ำที่มันมีธาตุอาหารเห็นไหมช่วงเวลาแค่ไม่ถึง10นาทีดินที่ไม่ดีกลายเป็นดินที่มีธาตุอาหารทันทีโอเคอันนี้1ขั้นตอนละขั้นตอนที่2โอเคพอหลังจาก ตรงเปลี่ยนแปลงกระบวนการตรงนี้มันก็คือโอเคปุ๋ยคอกก็อยู่ในรูปของของแข็งใช่ไหมครับผมเปลี่ยนสภาพจากของแข็งให้เป็นของเหลว
ครับ
โดยเอาน้ำไปไดลูทมันออกมาสภาวะแตกต่างกันละพอเป็นของเหลวปุ๊บพืชดูดกินได้ทันที
อืม
ถ้าหากว่ายังเป็นของแข็งเนี่ยต้องอาศัยจุลินทรีย์อาศัยสภาวะแวดล้อมโดยเฉพาะจุลินทรีย์เนี่ยย่อยสลายมัน
ให้มันย่อย ครับ
แล้วพืชเนี่ยถึงจะดูดเอามาใช้ได้แต่นี่ไม่ผมเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวใช้ได้ทันที
ครับ ครับ
นี่แหละครับตรงนี้คือจุดแตกหักเลยล่ะ
อืม
โอเคอันนี้คือขั้นตอนที่1จากดินที่ไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยผมถึงไม่กังวลเลยว่าดินเนี่ยเป็นอะไรดินทุกอย่างดีหมดครับไอ้ดินที่ขุดก้นสระมาเลึกๆตรงนี้ดินนี่มาถมตรงนี้บอกดินไม่ดีในนั้นมันก็มีอะไรดีๆซ่อนอ่ะโอเคขั้นตอนที่1ก็คือนั่นแหละพอชะออกมาแล้วดินก็ซับนั้นเข้าไว้มีธาตุอาหารคราวนี้
ครับ อืม ครับ
ลดน้ำให้ชุ่ม
ครับ
โอเคลดน้ำให้ชุ่มแล้วชุ่มแค่ไหนก็คือให้น้ำมันไหลออกมาที่ตีนกองเลยนั่นแสดงว่าน้ำที่จากปุ๋ยคอกถูกชะออกมาแล้วก็ซึมลงไปถึงดินข้างล่างละแสดงว่าดินข้างล่างมันเปียกมันได้รับจากที่ชะล้างจากปุ๋ยคอกก็เอาขุยมะพร้าวที่เหลือนั่นน่ะ 50% ตรงนั้นน่ะ
ครับ อีกครึ่งหนึ่งอืม
อีกครึ่งหนึ่งก็ปิดแล้วก็ลดน้ำแล้วก็บ่มไว้
ครับ บ่มกี่วันนะลุงช่วงแรก
สัก2 อาทิตย์
อืม
คือปิดไว้ตรงนั้นน่ะไม่ต้องไปรดน้ำเพิ่มอีกแล้วนะครับหลังจากที่เอาขุยมะพร้าวคลุมแล้วเนี่ยปิดคลุมเนี่ยเราก็ลดน้ำที่ขุยมะพร้าวเพื่อให้มันรักษาความชื้นเข้าไว้
ครับ ครับ
โอเคก็ปิดผิวหน้าหมดเลย
อืม
หมายถึงว่าขุยมะพร้าวไอ้ 50% ที่เหลือนั่นนะแล้วก็ลดน้ำทีนี้โอเคถ้าจะให้ดีเนี่ย3 วันแรกเนี่ยเอาพลาสติกเอาเศษหญ้าเศษฟางเอาอะไรก็ได้ผ้าใบอะไรก็ได้คลุมไว้สัก3 วันคลุมเนี่ยก็คือบางทีดินก้อนใหญ่ๆคือดินของผมเนี่ยหมายถึงว่าดินก้อนใหญ่ๆก็มีก้อนเล็กก็มีนะนี่ดินเนี่ยบางทีมันยังเปียกไม่ทั่ว
ครับ ครับ
ถ้าเราเอาอะไรคลุมเข้าไว้ปุ๊บเนี่ยไอ้น้ำมันก็ยังเอาหมุนเวียนอยู่ในนั้นมันก็ทำให้ดินที่ข้างในก้อนใหญ่ๆเนี่ยที่มันยังไม่เปียกเนี่ยมันก็เปียกมันก็จะมีความชื้นอยู่ด้วย
ครับ อืม
โอเคคลุมไว้สัก3 วันแล้วเปิดจุดประสงค์ตอนนี้ก็คือต้องการให้ไอ้น้ำมันระเหยออกละเพราะตอนแรกมันแฉะอยู่ใช่ไหมโอเคพอแฉะอยู่ปุ๊บเนี่ยพอสัก3
ครับ
วันที่เราอบมาแล้วเนี่ยก็ให้ต้องการให้มันระเหยออกเพื่อให้ดินมันคลายตัวแค่น้ำความชื้นน้ำกับดินแข็งๆตรงนี้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลอยู่แล้วพอไอ้น้ำมันระเหยขึ้นปุ๊บดินเกิดการคลายตัวตรงนี้ดินก้อนไอ้ก้อนแข็งๆเนี่ยที่มันทุบไม่ค่อยแตกเนี่ยมันจะลุ่ยออกมาเลยครับอันนี้คือเรื่องของการคลายตัวจุดประสงค์ที่ผมไว้ของนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือจุลินทรีย์ที่อยู่ในปุ๋ยคอกที่อยู่ในดินที่มันอะไรมีจุลินทรีย์อยู่ตรงนั้นแหละแต่ว่ามันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมมันก็เข้าสปอร์มันก็ไม่
ครับ ใช่
active
ครับ
พอมีความชื้นมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมมันก็ active ขึ้นมาพอ active ขึ้นมามันมีอาหารก็คือไอ้ตัวปุ๋ยคอกตัวนั้นใช่ไหม
ครับ
มันมีอาหารมีอะไรต่ออะไรมันก็เจริญเติบโตแล้วก็ที่สำคัญที่สุดปัจจัยตัวนึงก็คือมันมี housing
ครับ
คือมันมีบ้านที่อยู่อาศัยคือมันเล็กมากก็คือถ้ามันไปแปะเอาเซลล์มันไปแปะกับอะไรแปะกับขุยมะพร้าว
ครับ ครับ
เท่ากับมันมีบ้านคราวนี้ล่ะมันก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว active มาอย่างรวดเร็วพวกราพวกยีสต์ก็จะแตกสปอร์แบคทีเรียก็จะแบ่งเซลล์นี่แหละครับไอ้ช่วงกิจกรรมของจุลินทรีย์ที่มันแตกสปอร์และแบ่งเซลล์ตรงนี้มันก็จะเกิดฮอร์โมนพืชฮอร์โมนที่เป็นประโยชน์สำหรับพืช
ครับ
กรดอะมิโนบิวทาริกกรดแลคติกกรดฮิวมิก
ครับ
และสิ่งที่ผมใช้คำว่าบ่มเนี่ยคือไม่ได้หมักนะฮะบ่มเนี่ยแค่2
ครับ
อาทิตย์ถ้าหมักเนี่ยมันต้องเป็นเดือนหรือ2 เดือนขึ้นไป30 ถึง 60 วันใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ก็คือแค่15 วันคือในช่วงนี้ผมเอาไอ้ดินที่คลุกเนี่ยใส่ตลับตรงนี้แล้วก็ส่งไปวิเคราะห์นะฮะ
ครับ
มันบังเอิญแต่ก่อนนะผมใช้แกลบดิบบ้างขี้ลีบบ้างเปลือกกากถั่วบ้างอะไรบ้างเยอะแยะหมดก็เขี่ยเขี่ยแล้วก็เอาส่งให้ห้องแลบเขาส่องดูว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ปรากฏว่าที่แกลบดิบเนี่ยจุลินทรีย์ไม่สามารถจะเกาะ ได้
ครับ
แต่ที่ขุยมะพร้าวเนี่ยจุลินทรีย์แบบโอ้โหหนาแน่นเลยก็โอเค พอนั่นมาปุ๊บเนี่ยเขา พบอีกก็คือโอเคเรารู้อยู่แล้วว่ากิจกรรมของจุลินทรีย์เนี่ยมันได้ฮอร์โมนได้กรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์แต่อีกตัวหนึ่งในขณะที่ยังไม่ย่อยสลายก็คือที่บ่มเนี่ยที่อินทรีย์วัตถุยังไม่ย่อยสลายมันได้เอนไซม์เข้ามาอีกตัวนึงคือปกติแล้วก็จะห้ามกันว่าปุ๋ยเนี่ยต้องย่อยสลายให้มันเย็นก่อนให้มันย่อยสลายให้สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยเอามาใช้
ครับ ครับ
ถ้าสมมุติว่าแค่15วันเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยหมักเนี่ยมันกำลังร้อนจัดอยู่เลยนะเอามือล้วงเข้าไปเนี่ย60องศาเลยนะแต่ว่าเอามาใช้มันอยู่ตรงนั้นมัน60องศาแต่พอมาเอามาใช้อย่างอื่นเอามาใส่อื่นมาลดน้ำแล้วมันก็ไม่มีความร้อนอย่างนั้นแล้ว
ครับ
ก็เลยไปคิดแยกออกมาจากตรงนั้นก็คือไม่ใช่ไม่เชื่อแต่ว่ามันมีทางอื่นที่แยกออกไปอีกได้ในขณะที่ย่อยสลายยังไม่สมบูรณ์ตรงนั้นมันจะมีเอนไซม์
ครับ
ก็ไปอ่านหนังสือของ ทางการแพทย์นะ
ครับ
ทางเนี่ยระบบร่างกายของคนนี่แหละทางด้านวิทยาศาสตร์นี่แหละเขาบอกว่าในเมื่อเรากินอาหารไปเนี่ยในขณะที่อาหารยังไม่ย่อยเนี่ยมันจะเกิดเอนไซม์ขึ้นในลำไส้และเอนไซม์เนี่ยก็ถูกดูดซึมที่ผนังลำไส้เนี่ยเอาไปส่งนั้นคือได้ก่อนแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าอาหารย่อยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเอนไซม์ผมก็เอาแนวคิดตรงนี้มาอธิบายร่วมกันกับว่าโอเคไอ้ที่ดินที่บ่มยังไม่ย่อยสลายทั้งหมดมันมีเอนไซม์แล้วก็ส่งไปให้เขาตรวจแต่ว่าไม่ได้ถึงรายละเอียดว่าเป็นเอนไซม์ชนิดไหนเป็นอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ว่ามันมีเพิ่มขึ้นมาแต่พอหลังจากที่ปล่อยให้มันย่อยสลายหมดแล้วดินกองเดิมนะครับปล่อยมันทิ้งจนน้ำไปแล้วแล้วเอาไปวิเคราะห์ใหม่อีกทีก็จะไม่เจอเอนไซม์ด้วยความดื้อนะก็คือเขาบอกว่าไอ้ปุ๋ยยังหมักไม่สมบูรณ์เนี่ยอย่าเอามาใส่ผมก็มันไม่มีอ่ะผมปลูกใส่กระถางเมื่อสมัยก่อนนู้นเกือบ10
ครับ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยผมก็มาใส่ผมก็มาคลุกดินเนี่ยก็รดน้ำความร้อนไม่มีแล้วครับมันเป็นกรดจัดกรดจัดก็ใช้มันเจือจางแล้วให้น้ำมันเจือจาง <laughs> มันก็หาย
ขุยมะพร้าว ต้องเอามา แช่น้ำล้างน้ำก่อนไหมก่อนที่จะมาบ่มครับลุง
โอ้โหอันนี้ผมใช้บอกว่าประสบการณ์เป็น10 ปี ที่ผมใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยนะแล้วผมใช้ระดับฟาร์มแช่ไม่ไหวครับก็คือ
ครับ ใช่ใช่
ไม่ใช่แล้วก็แต่ก่อนนะผมเองก็ไม่รู้ว่า มันจะเขาบอกว่ามันมีแทนนินมีอะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะหมายถึงว่าตอนหลังเนี่ยผมไปขึ้นเวทีกับเนี่ย บริษัทที่เขาทำพีซมอสอะไรต่ออะไรพวกนี้
ครับ
ก็เลยได้แลกเปลี่ยนกันก็คือตลอดเวลาที่ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มแรกจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยไม่เคยมีการแช่น้ำเลยมีสองอย่างที่
อ่ะต่อ ครับ
นั่นก็คือหนึ่งงานมันเยอะขึ้นงานมันเพิ่มขึ้นโอเคไอ้ทำแค่ปลูกนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรผมทำทิ้ง3 ไร่ 4 ไร่อย่างเงี้ย
ครับ
แค่ขุยมะพร้าวอย่างเดียวนี่เล่นเข้าไป งานเอาเรื่องเหมือนกันและอันที่สองที่เจอประจำเลย
ครับ
เป็นคำขู่ว่ามันจะเกิดเชื้อราคราวนี้ผมก็ถามไปอีกว่าแล้วมันราอะไร ราเนี่ยมันมีราดีกับราไม่ดี Beauveria Metarhizium Trichoderma Bacillus อะไรพวกนี้เป็นเชื้อราทั้งหมด
ครับ
โอเคเชื้อราที่เกิดโรคก็เลยถามว่าไอ้นั้นน่ะมันเกิดเชื้อราอะไรแล้วโอเคมีสารแทนนินสารแทนนินเนี่ยเขาบอกว่ามันไปยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชโดยทางปฏิบัติกล้าตั้งแต่เพาะกล้าของผมก็งอกงามจนกระทั่งปลูกก็งอกงามบังเอิญเมื่อสักปีที่แล้วเนี่ยได้ทำวิจัยร่วมกับสถาบันเฟิร์สก็คือ Future Innovation Research Science and Technology อะไรเนี่ยข
ครับ
องจุฬาเนี่ยของดร.ก้องภพอยู่เย็นอ่ะนักวิจัยของเขาเนี่ยโอเคคนนี้ ก็มาวิจัยร่วมกันบางส่วน
ครับ
ผมก็ถามแกจบสรีระพืชโดยเฉพาะ
อืม
ผมถามว่าไอ้ขุยมะพร้าวเนี่ยซึ่งมันมีแทนนินมันมีสารอะไรต่ออะไรอยู่ในเนี้ยมันมีผลต่อการเจริญเติบโตพืชไหมแกตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่มีแล้วไอ้แทนนินเนี่ยมันคืออะไรนะฮะแทนนินจากเปลือกมังคุดแทนนินนี่ก็คือตัวสารฆ่าเชื้อโรคด้วยซ้ำใช่ป่ะไอ้เปลือกมังคุดน่ะไอ้ที่ท้องเสียอะไรต่ออะไรพวกนี้แล้วก็ไอ้เชื้อราที่นั่นน่ะต้องสมุนไพรที่มีรสฝาดรสฝาดก็คือนั่นแหละก็คือไอ้แทนนินอะไรนี่เอง
ครับ
ไปมาก็โบ๊ะแตก <laughs> คือหนึ่งจากการปฏิบัติก่อนว่ามันไม่มีผลผมก็ใช้มาหลวมตัวใช้มาจนนานแล้วแล้วก็ทั้งมาเจอกับนักวิชาการตอนแรกผมไม่ได้เคยออกมานอกบ้านเท่าไหร่ผมก็ทำผมก็ได้ดีของผมตลอดนี่พอออกมานอกบ้านเนี่ยเอาแล้วไอ้เนี่ยมันมีสารแทนนินนะมันมีเชื้อรา มีอะไรแล้วเชื้อราเองเนี่ยถ้าตามทฤษฎีของดร.ฮิงะเชื้อราก็จะมีอยู่3ส่วนเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคเนี่ย
ครับ
20%
ครับ
เชื้อราที่เป็นเชื้อราที่ดีอีก 20%
ครับ
ไอ้ 60% เนี่ยคือไอ้ตัวเชื้อรากลางๆถ้าพวกไหนมีมากกูพร้อมที่จะไปเป็นพวกมึงก็ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมว่าถ้าอันไหนมีมากปุ๊บเขาจะพร้อมที่เข้าไปเป็นพวกเพราะฉะนั้น
ครับ
ตรงที่เชื้อราเนี่ยก็คือพอบอกเชื้อราแล้วคนก็จะกลัวขึ้นสมองเลย
ครับ
อ๋อเชื้อรามันทำให้พืชรากนะแต่ความจริงแล้วเราอยู่กับเชื้อราแล้วเอาเชื้อรามาใช้ผมเนี่ยเป็นคนที่เอาเชื้อรามาใช้ประโยชน์ไอ้พวกคีโตเมียมไลโซเบียมเห็นไหมมันจะมีอีกเยอะเลย
ครับ
พวก PGPR พวกโอ้เยอะพอบอกเชื้อราปุ๊บ <coughs> เขาพูดสั้นๆพอเชื้อราแล้วคนมือใหม่ก็กูไม่กล้าใช้เลยเว้ยเดี๋ยวมีเชื้อรา แต่ว่าไม่ได้ถามว่ามันราอะไร
ครับ
แล้วก็ถ้ารู้ลึกไปกว่านั้นก็จะถามต่อว่าไอ้ราถ้าเราเข้าใจทฤษฎีของดร.ฮิงะของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการตีแตกความคิดกรอบเราหมดเลย
ครับ
เขาบอกว่าไม่ได้ที่ผมผ่านมา <laughs> ผมใช้มาตลอดแล้วมันได้แล้วก็โอเคมันมีคำตอบอีกว่าที่มันได้เพราะอะไรและที่มันไม่ได้เพราะแล้วก็หาประเด็นออกมาก็จะเกิดความกระจ่างขึ้นอ๋อมันเป็นกรอบหรือว่ามันอาจจะเป็นเทคนิคทางการค้าด้วยก็ได้เพราะว่าทางฝรั่งเขาไม่มีขุยมะพร้าวเหมือนบ้านเราใช่ไหมเขาก็มี
ครับ
peat moss มีอะไรอันนี้พอคนไทยเอา peat moss มาขายปุ๊บ ก็มองเห็นศัตรูตัวฉกาจและไอ้ขุยมะพร้าวนี่แหละก็เลยขู่ซะแล้วก็ที่ผมภูมิใจมากที่สุดคือเราใช้วัสดุเหลือใช้ในบ้านเราให้เกิดประโยชน์อันนี้คือที่มาก็คือโอเคกลับมาที่ตรงเรื่องของ
ครับ
ดินก็ตรงนั้นแหละก็คือเป็นปัจจัยและส่วนเรื่องมันจะไปช่วยเรื่องโครงสร้างไอ้ตัวขุยมะพร้าวเนี่ยสมมุติว่าดินที่แบบดินที่ไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยดินที่แบบขุดออกมาจากก้นสระที่เอามาถมบ้านเนี่ยมันไม่มีอินทรีย์วัตถุขุยมะพร้าวก็จะเป็นตัวอินทรีย์เป็นอินทรีย์วัตถุที่เข้าไปช่วยนะและช่วยซับน้ำแทนที่น้ำมันจะแห้งเร็วปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็จะช่วย
ครับ
ให้น้ำมันมีความชุ่มอยู่ตลอดอยู่เพิ่มขึ้นเสร็จแล้วก็ยังเป็นที่อยู่ของอาศัยของจุลินทรีย์แล้วก็เป็นตัวแทรกระหว่างอนูของดินก็คือมันก็จะกลายเป็นว่าดินที่มีความร่วนซุยมีความร่วนซุยแล้วก็มีธาตุอาหารมีคนเคยตั้งคำถามบอกว่าไอ้อย่างผมปลูกในถุงอะที่เราปลูกในกระถางหรือปลูกในถุงเนี่ยนะผมปลูกผักเนี่ยตัดเช้าปลูกเย็นผมปลูกเป็นปีผมไม่เคยเปลี่ยนดินเลยอ้าวแล้วมันก็หมดนี่พืชมันดูดไปแล้วก็หมดคนวงการอินทรีย์นะถามผมบอกเอ้ยถ้าคิดแบบเคมีมันก็ใช่แต่คิดแบบอินทรีย์ไม่ใช่อ่ะคิดเคมีก็คือมันดูแต่ไอเนี่ยจุลินทรีย์มันทำงานทุกวัน
ครับ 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 เขาทำงาน ตลอดเวลาจุลินทรีย์อืม
ใช่ใช่คือถามว่าหมดไหมผมไม่เห็นมันหมดเลยแล้วผมก็ยังใช้ปุ๋ยหมักนิดเดียวเองใช้อย่างนั้นคงที่แต่ว่าต่างกับปุ๋ยเคมีนะ
ครับ ครับ
ปุ๋ยเคมีโอเคถ้าดินไปกดมากก็ต้องเพิ่มอะไรอย่าง
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าความเข้าใจก็คือถ้าฟูมฟักถ้ารักษาดินให้ดีแล้วเนี่ยดินมันไอ้กลไกของธรรมชาติตรงนั้นน่ะมันช่วยสร้างเองนะครับคุณแม่